สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ชาวเกษตรกรทุกคนครับ พามาเบิ่งปาล์มนะครับเพื่อผู้ใดที่อาชีพปาล์ม นี่ครับ ลายเต็มคอแล้วครับผม ตัดแต่งรับลูกครับ แต่พื้นหกหกแน่ครับผม บ่ได้ฉีดยานะครับ แต่ฝั่งนั้นห้อยฉีดแล้วครับเห็นไหมเป็นแปลน ทางนั้นครับ ฝั่งนั้นฉีดครับ ฝั่งนี้บ่ทันได้ฉีดครับผม เพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนตกอยู่ครับ ย้อนแสงมาหน่อยครับ เบิ่งบ่เห็นลายครับ เดี๋ยวว่าลายเต็มคอแล้วครับนี่ครับ เห็นปะ อ้อมคอแล้วครับ นี่ตัดแต่งรับมาแล้วครับ พอมีลายเห็นว่าทางมันสิบานออกครับผมเห็นปะ ตัดให้ลายมันสมบูรณ์นะครับ เอาไว้ทางหกมันกะ กินปุ๋ยครับผม นี่ครับยังตอนนี้ครับ อ้อมคอครับ ปั๊มออกลายแล้วครับผม มีทุกต้นครับ นี่ครับ มีทุกต้นนะครับซูมมาเบิ้งครับ ปาล์มก็ความสูงอยู่ประมาณ ต้นนี้ก็ประมาณ3 เมตรครับ3 เมตรนี่แหละครับต้นนี้จากพื้นนะครับ ต้นนี้ประมาณ4 เมตรกว่าๆครับ บ่สูงนะครับ กำลัง ออกลายอยู่ครับ หญ้าบ่ทันได้ฉีดครับผมก็สิ มีหกแน่ครับ เพราะว่าฝนตกครับพายุเข้า ครับ ลายเต็มคอครับ พาเบิ่งแบบคร่าวๆนะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ตกแล้วครับฝนน่าจะออกแล้วครับพายุ ก็ตกมาเป็นเครื่องเดือนแล้วครับ นี่ครับมีทุกต้นนะครับ ครับ ดกครับ มีทุกต้นครับแทงออกทุกต้นครับ ถ้าว่าตัดแต่งแบบนี้มัน ปาล์มมันแทงขึ้นเร็วนะครับ นี่อย่างเห็นนี่ต้นนี้ก็เป็นนกนะครับ นี่ดอกอ่อนมันนะครับ เพราะว่าบ่ทันได้เต็มดีครับนี่ครับ แทงออกมา มีทุกต้นครับ ครับซูมให้เบิ่งเห็นไหมครับ ลายใหญ่นะครับ มีทุกต้นครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะครับ ครับลายครับ มือจะสั่นแน่ครับผม ตัดแต่งยังสีแล้วใส่ปุ๋ยตามนะครับ เพราะว่าดินกำลัง ซุ่มๆพอดี เปียกก็ ใส่ปุ๋ยตามนะครับผม ครับลาย มีทุกต้นครับ แทงออกทุกต้นนะครับ